เช้านี้มีกิจกรรมให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะ ใช้ไม้ตีแมลงวัน ตีลูก bubble ที่เป่าออกมานะคะ ฝึกความสัมพันธ์
แม่หนิงจำศูนย์ศูนย์ได้ค่ะ
ตากับมือนะคะให้สัมพันธ์กัน ได้เหรอคะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ตีให้โดนนะ โดนไหม
ไม่ถึงเลย
เหรอคะ โอ้ระวังระวังค่ะ
แม่หนิงเรียนเราถึงถึงได้แล้ว
นู่นนู่นออกมาเยอะแยะเลย ตีตีตีสนุกสนานออกกำลังกายด้วยนะคะ ตอนเช้าเช้าอากาศหนาว ได้ไหมได้ไหม เอาให้ได้นะ มีอยู่ลูกนึง ลูกนี้เหรอ ไปไหนแล้ว ได้ไหมอู้ห
ได้สองคนเลย
ู ได้แล้ว สูงหมดเลย
หยุดดู
<laughs>
ถูแล้ว
นี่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 ดูดิ เอาลูกที่สูงสูงอ่ะตีเอาละตีเลยตีเลย
ครูบอกให้นับหนึ่ง
อ๋อ
สาม
แย้ม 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 น้ำยาหกหมดค่ะ
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบเก้ายี่สิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้าแล้ว
สิบหก
สิบห้าแล้วก็สิบอะไร สิบหก
สิบแปดสิบเก้ายี่
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบทำไมน้ำยาหมดเลย
น้ำยาหมดแล้วเหรอคะ
ไม่ใช่
อ่า เดี๋ยวต้องดูก่อน ไม่หมดมั้ง เออ น่าจะหมดจริงๆ เพราะว่าหนูเมื่อกี้หนูยิ้มหนูแย้ม ความมันลงใช่ไหม เดี๋ยวต้องไปเอาน้ำยามาเติมกันนะ อ่ะ จับไว้ จับไม้ตีไว้
คุณครูบอกว่าหนึ่งคุณครูบอกว่าให้นับลูกบอลหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อ ให้นับแบบนี้เหรอคะ
จอ
อะไรอ่ะ
ไปเจอ
ปิดตา
แต่มันจะ